ทุกท่านคะน้องอิงตื่นนอนแล้วค่ะทุกท่าน สบายตัวแล้วนะคะ อาการบ่สบายเมื่อคืนนี้ไอหลายเทิงไอเจ็บคอพร้อมบ่มีอาการไอแล้วเด้อค่ะทุกท่านชมภาพแล้วเห็นภาพแล้วน้องบ่ไอเลยนะคะ แต่กินข้าวก็แซ่บกินข้าวได้หลายพร้อมนะคะทุกท่านแต่งอัปเดตมาให้เบิ่งนะคะ เอาภาพมาให้เบิ่งว่าน้องอิงบ่มีอาการไอมีอาการเจ็บคอนะคะบ่มีเจ็บคอมีการไอแล้วนะคะ ทุกท่าน น้องกินข้าวค่ะทุกท่านข้าวผัดกุ้งส้มตำปูปลาร้านะคะ เห็นแล้วก็น้องก็กินแซ่บแซ่บนะคะ เป็นกินข้าวได้หลายพร้อมนะคะบ่มีอาการบ่สบายที่เฮาเห็นเหมือนเมื่อคืนนี้แล้วนะคะ ดีแล้วค่ะทุกท่านสบายใจได้เด้อค่ะทุกท่านสบายใจได้แล้วเนาะสวัสดีค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะ เอฟ ซี น้องอิงสาวน้อยเพชรแพงทุกท่านนะคะ ทุกท่านคะเมื่อคืนนี้น้องอุ๋งอิงแสดงอยู่สามแยกพระประแดงอาเขตเนาะนะคะ คนก็หลายหลายหลายคนหลาย คนมาส่งน้องอิงกลับกลับบ้านค่ะกลับอีสานนะคะ คนหลายหลายมากๆเลยนะคะ แล้วก็หน้าเวทีก็มีแต่คนมารุมน้องอุ๋งอิงค่ะรุมถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิงนะคะให้ทิปให้มาไล่น้องอุ๋งอิงหลายนะคะหลายเป็นตาที่ประทับใจมากๆเลยนะคะ ทุกท่านน้องก็สวยเมื่อคืนนะคะ สวยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะสูทสีชมพูซะงามร้องเพลงเต็มคาราเบลมากๆเลยเต้ยล่าน้องก็อยู่เต้ยล่านะคะแต่เมื่อคืนนี่ทุกคนนะคะหลายท่านก็สิเห็นเนาะน้องอุ๋งอิงบ่สบายค่ะทุกท่านบ่สบายน้องไอไอเจ็บคอเจ็บคอหลายกับน้องก็ยังทนอยู่นะทนอยู่กับ เอฟ ซี หลังจากเลิกเลิกเวทีแล้วเลิกงานแล้วเวทอ่าคนอยู่หน้าเวทีกับพักกันมาหาน้องนะคะมาหาถ่ายรูปกับน้องน้องก็อยู่ยังอยู่คือเก่านะคะ จนไอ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 เฮาก็เป็นห่วงไอหลายไอหลายจนมีหลายคนเนาะเขาบอกว่าบ่ไหวแล้วพอแล้วพอแล้วน้องก็จังได้พอน้องจังลุกไปเนาะทุกท่านน้องได้ใจเป็นขวัญใจ เอฟ ซี หน้าเวทีเต็มที่เลยนะคะน้องบ่มีคำว่าสิลุกหนีจาก เอฟ ซี นะคะแต่เฮาก็ห่วงน้องหลายห่วงห่วงห่วงย่านเป็นหลานเป็นนี่เนาะน้องไอไอหลายแต่มื้อมื้อวานนี้ก่อนที่น้องสิมาแสดงตอนกลางคืนน้องก็ไปอัดเสียงรายการอ่าตีสิบห้องสตูดิโอเขาเจ้าแอร์เย็นเย็นมากๆเลยน้องก็เลยแพ้แอร์น้องก็เป็นหอบหืดอยู่แล้วเนาะน้องก็แพ้แอร์แพ้แอร์น้องก็มีอาการเจ็บคอไอทุกครั้งที่ไปนะคะคราวก่อนก็ซุปเปอร์มัมโชว์น้องก็เจ็บคอคือกันงวดนี้คือกันนะคะคราวนี้คือกันเจ็บคอแต่เฮาก็หลายคนก็หลายคิดเนาะหลายคิดย่านน้องเป็นย่านน้องติดเชื้อติดหยังเนาะ อาการไอแต่ช่วงนี้ก็โรคระบาดกำลังรุนแรงอยู่เนาะเป็นห่วงหลายค่ะทุกท่านเป็นห่วงหลายเห็นน้องไอเนาะเป็นห่วงหลายเมื่อคืนนี้พ่อเอก พ่อเอกเพิ่นพาน้องไปนอนบ้านญาติซึ่งเป็นลูกพี่น้องของพ่อเอกนะคะอยู่ในกทมนะในกรุงเทพนะคะ ไปเบิ่งล่ะค่ะประเด็นไปไปไปเบิ่งมาแล้วอาการน้องที่บ่สบายดีแล้วค่ะทุกท่านดีแล้วนะคะดีแล้วเพิ่นก็ กินข้าวนะคะกินข้าวตื่นแล้วตื่นนอนแล้วกินข้าวแล้ว ข้าวผัดกุ้งนะคะส้มตำปูปลาร้ากินบ่มีไอค่ะทุกท่านบ่มีไอเลยนะคะสดใสสดชื่นและนอนเต็มที่ได้พักผ่อนเต็มที่ บ่มีไอเลยประเด็นก็เบิ่งตลอดคลิป ของทั้งของแม่แม่ติ๋มพร้อมของพ่อเอกพร้อมของน้องภูมิพร้อมเบิ่งว่าน้องสิมีอาการไอมีอาการแบบใดบ่ปรากฏว่าสบายใจทุกท่านสบายใจได้เลยบ่มีอาการไอ กินข้าวได้เต็มที่เลยกินส้มตำก็ได้นะคะแซ่บหลายส้มตำเพิ่นกินนะคะกินนี่ล่ะสบายใจได้ละบานทุกคนทุกท่านท่านก็เป็นห่วงประเด็นก็อัปเดต อัปเดตอาการบ่สบายของน้องมาให้ทุกท่านได้ทราบได้ชมนะคะเป็นคลิปวิดีโอนะคะบางส่วนประเด็นตัดต่อมาให้เบิ่งว่าทุกท่านที่เป็นห่วงอีหลาน้อยหายห่วงได้เด้อ อีหลาน้อยสบายแล้วบ่ไอบ่บ่ไอแล้วถามว่าเป็นหยังคือไอเมื่อคืนนี่อีหลาว่าเจ็บคอมันมีเสลดมาตันในคออีหลาบ่ได้เป็นไข้ดอกอีหลาเว้าไข้ก็บ่มีดอกแต่มันมีเสลดมาตันคอเขาจะอ่า น้องเป็นหอบหืดเนาะอากาศเย็นนะคะ ก็เลยสบายใจเนาะทุกท่านเนาะสบายใจแล้วค่ะทุกท่านประเด็นก็สบายใจด้วยก่อนคิดต่างๆนะคะคิดยาน้องติดเชื้อโรคที่กำลังระบาดอยู่เนาะคิดคิดหลายคนก็เป็นคือกันกับประเด็นเนาะค่ะคิด นะคะเป็นห่วงน้องแต่ตอนนี้น้องสบายแล้วดีแล้วบ่มีไอ บ่มีไอบ่มีเจ็บคอแล้วนะคะมื้อแลงเต็มคาราเบลค่ะทุกท่านเต็มคาราเบลแน่นอนนะคะที่โคราชอำเภอเมืองโคราชตอนนี้ก็เดินทางแล้วนะคะน้องเดินทางแล้วนะเอา อาการน้อง อัปมาอัปเดตให้เบิ่งให้ฟังหลายคนก็เป็นห่วงนะคะบ่ต้องห่วงแล้วนะคะ นะคะบ่เป็นห่วงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมการอัปเดตอาการบ่สบายของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะที่ประแดงนำมาเฝ้านำมาเว้าให้ฟังมาเล่าให้ฟังก็อย่าลืมนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจประแดงในเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับประแดง ชาแนล ด้วยค่ะทุกท่านขอบคุณหลายค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ